มาเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้จะให้อาจารย์ดูค่ะขออภัยค่ะคือจะมีคำถามนิดเดียวค่ะอาจารย์ย้อนกลับไปตรงที่มีคำถามที่ว่า อาจารย์แนะนำว่าให้นึกถึงความสบายหรือความสุขที่เกิดจากการทำสมาธินะคะ แต่ในบางกรณีที่บางคนอาจจะยังไม่สัมผัสตรงนั้นนะคะอาจารย์ก็เลยจะถามอาจารย์ว่าถ้าเราไปนึกถึงความสุขอื่นเช่นการทำทานหรือการทำดีใดๆที่ตัวเองนึกแล้วมันมีความสุขอะค่ะอาจารย์มันจะทำให้เราฟุ้งซ่านจากการทำอานาปานสติไหมคะ
เข้าใจคำถามนะคืออย่างนี้นะ คุณยศวดีอันนี้อ่านยศวดีนะ
อ๋ออ่านยศวดีก็ได้ค่ะอาจารย์ยศวดีก็ได้ค่ะ
อ่าน ยศ โอเคคือ เวลาที่เราพูดถึงความสุขในการทำสมาธิ นะเราพูดถึง ปัญญาระดับภาวนา ไม่ใช่พูดถึงปัญญาระดับจินตามยปัญญา คำว่าจินตามยปัญญานะหมายถึงว่าต้องนึกเอา ความสุขที่เคยเกิดขึ้นแล้วเช่นการทำทานความชุ่มชื่นนะ ไอ้ตรงเนี้ยถามว่าใช้ได้ไหม ถ้าหากว่าการทำทานครั้งนั้นของเรานะ มันเป็นเหตุให้ใจของเรา ในปัจจุบันเนี่ยเกิดสมนัสเกิดความสุขขึ้นมาได้จริงๆกลับมาได้จริงๆ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ใช้ได้ คือต้องมีความชุ่มชื่นขึ้นมาจริงๆนะ มีความชุ่มชื่นมีความสุขนะรู้ว่าเนี่ยไอ้ที่เราเคยไปช่วยคนไว้ นะ มันมีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนึกถึงทีไรเนี่ยนะมันยังแช่มชื่นขึ้นมาอีกมันยังเกิดความรู้สึกปิติมันยังเกิดความรู้สึกว่าใช่แล้วที่เราทำลงไปเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะไอ้แบบนี้ เรียกว่าเป็นสุขเวทนาเป็นความสุขหรือเป็นปิติที่มันเกิดขึ้นจริงในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะอาศัยเหตุในอดีตก็ตาม ถ้าหากว่ามีความสุขแล้ว รู้ว่าหายใจ ออกนะมีความสุขหายใจเข้าแล้วความสุขนั้นอยู่นาน อันเนี้ย มันก็จะกลายเป็นบุญทบบุญ คือหมายความว่าเรามีความสุขจากการระลึกถึงบุญที่ทำไว้แล้วแล้วมาเกิดขึ้นในบัดนี้อีกแล้วก็เลี้ยงนะมีตัวหล่อเลี้ยงเป็นการตั้งสติหายใจออกตั้งสติหายใจเข้าพร้อมกันไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น มันจะได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งสติ ได้ทั้งจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญา ได้ทั้งบุญเก่าที่มันขยายขนาดขึ้นแล้วก็ได้ทั้งบุญใหม่ที่มีสติตั้ง นะอยู่กับอานาปานสติได้ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ